แหล่งเรียนรู้ภายนอกนะครับมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งนะครับในการเสริมสร้างการเรียนรู้และก็การพัฒนาทักษะต่างๆของผู้เรียนนะครับ เพราะว่านอกเหนือจากห้องเรียนแล้วนะครับการได้ไปประสบการณ์ เรียนรู้ประสบการณ์จริงจากโลกภายนอกเนี่ยช่วยให้นักเรียนนะได้ เข้าใจสิ่งต่างๆได้อย่างลึกซึ้งแล้วก็สามารถนำความรู้เนี่ยได้ นำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ถึง
ถึงแล้ว
แล้ว แหล่งเรียนรู
แหล่งเรียนรู้เพาะเห็ดนางฟ้า
้เพาะเห็ดนางฟ้า
มาเร็วมาเร็วเพื่อนเพื่อน มาแล้วมาแล้ว สวัสด
สวัสดีครับ
ีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่คือปราชญ์ชาวบ้านของเราค่ะ แนะนำตัวได้เลยค่ะ
ครับผมชื่อนายรุ่งทองศรีครับ เป็นอาชีพทำเห็ดนางฟ้า ก็ทำมาประมาณ เกือบสิบปีแล้วครับตอนนี้ ยินดีด้วยกับน้องๆครับโรงเรียนบ้านคลองช้างนะที่มาศึกษาดูงาน ยินดียินดียินดีให้ความแนะนำครับ
ขอบคุณค่ะ
แนะนำให้รู้จักเลยนะ อุปกรณ์อุปกรณ์เนี่ย ตัวนี้เขาเรียกเครื่องกวนนะเครื่องกวน เครื่องกวน พอกวนเสร็จพอกวนเสร็จก็ พอกวนเสร็จก็มาอัดก้อนที่นี่มาอัดก้อนที่นี่ พออัดอัดก้อนเสร็จใช่ไหมพออัดก้อนเสร็จก็ ตอนเย็นก็พาไปนึ่งพวกคำพาไปนึ่งในนี้ ให้ได้นึ่งในนี้นึ่งให้ได้สัก ให้ให้ได้เก้าสิบองศา เก้าสิบองศาขึ้นไปจะไปได้เลยสองชั่วโมงครึ่งหรือสามชั่วโมงค่อยปิด เนี่ยมันจะขึ้นเก้าสิบองศาก่อน เตาหนึ่ง
เห็นอะไรบ้างคะ
อ๋อเห็ดนางฟ้าอย่างเดียวเห็ดนางฟ้าอย่างเดียว
เราจะมาดูวิธีการผสมอาหารเห็ดกันนะครับ
เอานี่เขาเรียกอะไรนี่ ขี้เลยอ่าเราใส่ขี้เลยได้ทีเซ็ตใส่ขี้เลยให้ประมาณได้สักร้อยโลร้อยโลนี่ แล้วก็ใส่ใส่อุป อุปกรณ์ที่เราเตรียมไว้มากวน กวนแล้วก็ใส่น้ำ กวนให้ได้สักประมาณสิบนาทีแล้วก็เอาออก มันเย็นมันเย็น มันเย็นมันทำให้เห็ดออกออกออกดีไงมันเย็นมันเย็น เนี่ยยิบซ้ำไอ้ไอ้ดีเกลือก็เนี่ยเขาเรียกดีเกลือ มันคล้ายน้ำผึ้งไส้เนี่ย
อ๋อ อ๋อแดง ขั้นตอนต่อไปเป็นการอัดก้อนเห็ดค่ะ
ไปเป็นการใส่คอเห็ดค่ะ
เอาดูการถือเอาใครอยากทดลองมั้ง
ไปคนละหนึ่ง ทำตาม
ใครอยากทดลองมั้งถือถือเอานิ้วนิ้ว
เอาโน้มหนึ่งอันเนื้อมือ รวบมืออย่างนี้รวบมือ นี่รวบมือก่อน ดึงเอาใส่เข้าไป
ใส่คอ
เออใส่เข้าไป
ใส่คอ
ดึงดึงดึงให้ดึงขึ้นมาดึงขึ้นมา ดึงดึง
นิ้วใช่นิ้วชี้กับนิ้วนิ้วชี้กับนิ้วหัวมือ อ๋อดึงไม่ได้ที่
เอา ปึ๊บนี่ได้เป็นก้อน เสร็จเข้าไปใส่ในตะกร้าเอา เอาหนมเอาม้วนเข้าไป
ขั้นตอนต่อไปก็นึ่งนะคะ
ขั้นตอนต่อไปคือการหยอดเชื้อเห็ดครับ
ขั้นตอนต่อไปเป็นการบ่มเชื้อเห็ดค่ะ
ขั้นตอนต่อไปเป็นการเปิดหน้าดอกเห็ดครับ
ดูดูแรงประมาณที่สิบวัน
เครื่องอัดก้อน
จะอบครับจะอบ
ตู้นึ่งเห็นไหม
แล้วสถานที่นี่อะไร
โรงพ่อเอ็ดครับ
เห็ด
โรงบ่ม
ทาแคทก่อนหนวดน้ำมัน
แต่ถ้าอยากเป็นคนสำคัญมาเพาะเห็ดกับเรานะ
เห็ดกินแล้วมีประโยชน์
ถ้าอยากเป็นคนโปรด กดโหลดคลิปนี้นะคะ